สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง หกสิบห้า นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ จะเป็นยังไง ถ้าคุณอยากลองใจสามีของคุณ ว่าเขายังซื่อสัตย์ต่อคุณหรือเปล่า โดยการจ้างวานให้หญิงสาวสวยไปตีสนิทกับสามีของคุณ เธอได้ยั่วยวนเขาจนในที่สุดสิ่งที่คุณคิดไว้มันก็เกิดขึ้นจริงๆ และผลลัพธ์ของการกระทำครั้งนี้มันก็เกินคาดเหมือนกัน และนี่คือเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ Chloe ผู้หญิงซ่อนร้าย หนังได้พูดเรื่องราวชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นสูตินรีแพทย์ที่ชื่อว่าแคทเธอรีน แคทเธอรีนนั้นเธอดูเป็นผู้หญิงเก่งในสายงานอาชีพของเธอ เธอได้แต่งงานแล้วกับศาสตราจารย์คนหนึ่ง ซึ่งสอนหนังสืออยู่ในมหาลัย สามีของแคทเธอรีน เขาชื่อว่าเดวิดนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเดวิด หลังจากจบการสอนแล้ว พวกนักศึกษาเลยร้องเพลง Happy Birthday ให้กับเดวิด ส่วนที่บ้าน แคทเธอรีนก็จะทำเซอร์ไพรส์โดยการจัดงานวันเกิดเหมือนกัน เธอโทรตามเพื่อนๆของเดวิดให้มาร่วมงานเพื่อจะทำเซอร์ไพรส์เขา ขณะที่เพื่อนๆของเดวิดกำลังทยอยมางาน ตอนนั้นลูกชายของแคทเธอรีนก็กลับบ้านมาพอดี ลูกชายของเธอชื่อว่าไมเคิลนะครับ ไมเคิลก็ได้พาแฟนสาวมาเที่ยวบ้านด้วยในคืนนี้พอผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แคทเธอรีนก็รีบไปรับสาย เดวิดโทรมาบอกว่าเขาคงจะกลับบ้านช้า เพราะว่าเขาตกเครื่องบิน และเครื่องบินเที่ยวต่อไปมันก็อีกประมาณสองชั่วโมง เดวิดก็ได้ขอโทษภรรยาไป ขณะที่เดวิดกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้น ก็มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา หลังจากวางหูไปแล้ว แคทเธอรีนก็ได้ไปบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เราโดนเซอร์ไพรส์เองซะแล้ว เพราะว่าเดวิดตกเครื่องบินกว่าจะกลับมาก็อีก สองสาม ชั่วโมง เช้าวันต่อมาพอเดวิดรู้ว่าเมื่อคืนนี้ภรรยาได้จัดงานวันเกิดให้เขา เขาก็ขอโทษ แล้วก็บอกว่าทำไมไม่บอกผมก่อน แคทเธอรีนก็บอกว่าถ้าบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิ แล้วเดวิดก็รีบแต่งตัวจะออกไปทำงาน ในตอนนั้นเอง แคทเธอรีนก็ได้ยินเสียงข้อความเข้าจากโทรศัพท์ของเดวิด เธอก็แอบไปเปิดอ่านดู แล้วมันก็มีข้อความมาว่าขอบคุณสำหรับเมื่อคืนนี้ แล้วก็มีรูปถ่ายของเดวิดกับนักศึกษาสาวคนนั้น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเดวิดกับแคทเธอรีนก็ได้ไปทานอาหารกับพวกเพื่อนๆของเขา พอบริกรสาวมาถามว่าจะดื่มอะไรดี เดวิดก็ตอบไปว่าแล้วคุณชอบดื่มอะไรล่ะ บริกรสาวก็ตอบว่าเธอชอบดื่มไวน์ชนิดหนึ่งเดวิดก็บอกว่างั้นเอาแบบนั้นมาให้ผมละกันตอนนั้นแคทเธอรีนก็มองเดวิดมองถึงความเจ้าชู้ของเขาเธอก็ทนไม่ได้จึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนขณะที่อยู่ในห้องน้ำแคทเธอรีนก็ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งเธอสาวและสวยมากผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโคลอี้นะครับโคลอี้ก็บอกว่าเธอเจอปิ่นปักผมตกอยู่เธอก็บอกว่าให้แคทเธอรีนเก็บเอาไว้แต่แคทเธอรีนก็บอกว่ามันไม่ใช่ของเธอแล้วก็ขอตัวออกจากห้องน้ำก่อนเพราะว่าสามีรออยู่เมื่อแคทเธอรีนเดินกลับมาที่โต๊ะพวกเพื่อนๆของเธอก็กำลังคุยกันว่าที่ห้องอาหารในโรงแรมแห่งนี้จะมีพวกผู้หญิงที่คอยให้บริการอยู่ปะปนกับพวกผู้หญิงธรรมดามันเป็นสถานที่ที่เย้ายวนรันจวนใจมากสำหรับนักธุรกิจกระเป๋าหนักๆหรือพวกที่เดินทางมาจากต่างเมืองและในตอนนั้นเองแคทเธอรีนก็ได้เห็นโคลอี้กำลังเดินไปหานักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งโคลอี้ก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ให้บริการในห้องอาหารในโรงแรมแห่งนี้และในขณะที่ขับรถกลับบ้านแคทเธอรีนก็ได้ถามเดวิดไปว่าคุณชอบบริกรสาวคนนั้นเหรอฉันเห็นคุณเล่นหูเล่นตาด้วยเดวิดก็ตอบว่าผมแค่แสดงความเป็นมิตรเท่านั้นเองคนเราชอบหยาบคายกับพวกบริกรสาวเหล่านั้นแคทเธอรีนก็ได้สวนขึ้นมาว่าคุณก็เลยทำดีด้วยเป็นพิเศษเพื่อเป็นการชดเชยใช่ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วแคทเธอรีนก็เลยถามไปอีกว่าตอนวันเกิดคุณคุณตั้งใจตกเครื่องบินใช่ไหมแล้วคุณก็ยังออกไปดื่มด้วยในคืนนั้นเดวิดก็บอกไปว่ามันเป็นอุบัติเหตุผมไม่ได้ตั้งใจให้มันตกเครื่องบิน วันรุ่งขึ้นแคทเธอรีนก็ได้มองเห็นโคลอี้จากคลินิกของเธอกำลังเดินเข้าไปในโรงแรมแคทเธอรีนก็เลยเดินตามเธอไปเมื่อทั้งสองคนได้เจอกันหลังจากได้แนะนำตัวกันแล้วแคทเธอรีนก็บอกว่าฉันคิดว่าสามีของฉันน่าจะชอบเธอโคลอี้ก็บอกว่าคุณมาหาผู้หญิงให้สามีของคุณเหรอแล้วทำไมเขามาเองไม่ได้แคทเธอรีนก็เลยเล่าให้ฟังว่าสามีของฉันนอกใจและฉันก็ต้องการจะรู้ความจริงฉันอยากจะรู้ว่าเขาจะทำยังไงถ้าเธอไปเสนอตัวให้กับเขาแล้วแคทเธอรีนก็บอกรูปร่างหน้าตาของเดวิดพร้อมกับบอกว่าเขาจะชอบไปกินมื้อเที่ยงที่ร้านประจำของเขาเขาจะอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยให้เธอไปเจอเขาที่นั่นถ้าเขาถามว่าเธอทำงานอะไรก็ให้บอกว่าเป็นนักศึกษากำลังเรียนเพื่อจะเป็นล่ามและเมื่อโคลอี้ไปที่ร้านประจำของเดวิดเธอก็เห็นเขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เธอแอบมองเขาอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไปหาเขาพร้อมกับบอกว่าขอน้ำตาลหน่อยได้ไหมเพราะว่าที่โต๊ะของเธอไม่มีน้ำตาลหลังจากนั้นทั้งสองคนก็แอบมองกันแล้วโคลอี้ก็แอบยิ้มให้กับเดวิดหลังจากนั้นโคลอี้ก็มาเจอกับแคทเธอรีนเธอก็เล่าให้แคทเธอรีนฟังว่าได้ไปเจอกับเดวิดมาแล้วเขานั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่จริงๆแล้วฉันก็เดินเข้าไปขอน้ำตาลกับเขาทีแรกเขาก็แกล้งทำเป็นอ่านหนังสือพิมพ์ต่อแต่สักพักเขาก็เดินเข้ามาหาฉันถามว่ายังเรียนอยู่หรือเปล่าฉันก็ทำตามที่คุณแนะนำไปบอกว่ากำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วเขาก็ถามชื่อฉันฉันก็บอกไปว่าชื่อโคลอี้เขาไม่ได้แสดงท่าเจ้าชู้นะแค่แสดงความเป็นมิตรเท่านั้นเองแคทเธอรีนก็บ่นพึมพำกับตัวเองว่าเขาเป็นฝ่ายเข้ามาชวนเธอคุยจากนั้นเธอก็ได้หยิบซองที่ใส่เงินให้กับโคลอี้ไปพร้อมกับบอกว่าฉันอยากจะให้เธอทำแบบนี้อีกสักครั้งหนึ่งจากนั้นเราจะหยุดตกลงไหม และเมื่อแคทเธอรีนกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้ยินไมเคิลคุยอยู่กับแฟนสาว แต่ดูเหมือนว่าแฟนสาวกำลังจะบอกเลิกกับไมเคิล เธอจึงเดินไปที่ห้องของลูกชาย แล้วก็เปิดประตูห้องเขา ตอนนั้นไมเคิลกำลังคุยวิดีโอคอลกับแฟนสาวเขาอยู่ พอแฟนสาวเห็นว่าแม่ของไมเคิลเดินเข้ามาในห้อง เธอก็ทำท่าตกใจ จนไมเคิลหันกลับไปดูที่ประตู แล้วเขาก็ตะโกนว่าแม่เข้ามาทำไม แล้วแคทเธอรีนก็เลยได้เดินออกมา เธอเดินไปบอกกับเดวิดบอกว่าตอนนี้ลูกชายของเรากำลังโดนสาวทิ้ง ซึ่งตอนนั้นเองเดวิดก็กำลังแชทคุยกับนักศึกษาอยู่ เขาก็รีบปิดจอที่คุยอยู่ทันที แล้วเดวิดก็บอกว่า คุณก็รู้ว่าเด็กวัยนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไปคุยกับลูกเอง แล้วเช้าวันต่อมาแคทเธอรีนก็เห็นไมเคิลกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับเดวิด พ่อลูกก็กำลังคุยเรื่องที่โดนสาวทิ้ง แคทเธอรีนก็รู้สึกสบายใจขึ้นมา ที่ลูกชายมีคนคอยให้คำปรึกษาเรื่องนี้ และในตอนนั้นเองมันก็มีข้อความเข้ามาถึงแคทเธอรีน โคลอี้ส่งข้อความมาบอกว่าให้ไปเจอกันที่ร้านอาหาร ที่ร้านอาหารทั้งสองคนก็ได้นั่งคุยกัน โคลอี้ก็บอกไปว่า เธอได้ไปเจอเดวิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เรากินมื้อเช้าด้วยกัน และเขาก็ได้เริ่มเล่าเรื่องเพลงที่เขาชอบ จากนั้นเขาก็ได้ส่งสายตาให้ฉัน เขาถามฉันว่าขอจูบได้ไหม แล้วเขาก็พูดขึ้นมาเองว่า ไม่ได้ เพราะว่าเขานั้นแต่งงานแล้ว ต่อจากนั้นก็ดูเหมือนเขากำลังลังเลอะไรอยู่ แล้วเขาก็ถามฉันว่า แถวนี้พอจะมีที่ลับตาคนไหม ที่ที่เราจูบกันได้ โดยไม่ต้องกลัวใครเห็น ฉันเลยพาเขาไปที่สวนอันเลน มันเป็นสวนที่มีเรือนต้นไม้ใหญ่ ๆ คุณอยากจะให้ฉันเล่าต่อไหม แคทเธอรีนก็ตอบไปว่า เล่าต่อไป จากนั้นเราก็เดินไปตามทางเดิน มันเต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆ มากมาย ไม่มีคนอื่นอยู่แถวนั้น อากาศก็เย็นสดชื่น เหมือนว่าตอนนี้เราหลุดไปอยู่ที่ประเทศอื่น ที่ไม่มีใครรู้จักพวกเรา จากนั้นเขาได้เคลื่อนริมฝีปากเข้ามาหาฉัน เราโนเนียอย่างนั้นกันอยู่นาน ฉันรู้สึกถึงความตื่นตัวในกางเกงของเขา พอฉันเอามือไปสัมผัสความเป็นชาย เขาก็หลั่งออกมาในทันที แล้วแคทเธอรีนก็บอกว่า พอได้แล้วฉันไม่อยากฟังแล้ว ฉันแค่บอกให้เธอไปคุยกับเขา เพื่อดูปฏิกิริยา แล้วก็กลับมารายงานให้ฉันรู้ ฉันพลาดจริง ๆ ฉันไม่น่าเอาเธอเข้ามายุ่งเรื่องนี้ด้วยเลย แล้วแคทเธอรีนก็บอกอีกว่า อย่าหาว่าฉันหยาบคายนะ ฉันอยากรู้เรื่องความสะอาด ไปตรวจมาให้หมด เอดส์กามโรคทุกชนิด แล้วเอาผลตรวจมาให้ฉันดู แล้วโคลอี้ก็มาหาแคทเธอรีนที่คลินิกของเธอพร้อมกับผลตรวจ แต่ว่าตอนนั้นแคทเธอรีนกำลังตรวจให้คนไข้คนอื่นอยู่ โคลอี้เลยเดินไปรอบๆคลินิก และมันก็เป็นขณะเดียวกันที่ไมเคิลก็มาหาแม่ของเขาพอดี ไมเคิลจะมาเอาชุดทักซิโด เพราะว่าคืนนี้เขาจะต้องขึ้นแสดงดนตรี นั่นมันเลยเป็นโอกาสให้โคลอี้กับไมเคิลได้รู้จักกัน ระหว่างที่รอแคทเธอรีนอยู่ ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกัน โคลอี้ก็ได้หว่านเสน่ห์ของเธอ จนไมเคิลนั้นเคลิ้มไปเลย เพราะเขาก็เพิ่งอกหักมาหมาดๆเมื่อแคทเธอรีนตรวจคนไข้เสร็จแล้ว โคลอี้ก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับผลตรวจ พอคุยกันได้สักพักหนึ่ง โคลอี้ก็กลับออกไป ไมเคิลก็เข้ามาหาแม่ พร้อมกับมาเอาเสื้อผ้าที่จะใส่แสดงในคืนนี้ ในขณะที่แคทเธอรีนกำลังทานอาหารกลางวันกับเพื่อนๆอยู่ โคลอี้ก็ได้ส่ง message มาหาเธอ บอกว่าให้มาเจอกันที่โรงแรมวินเซอร์ ห้อง สองหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้ เมื่อแคทเธอรีนมาถึง โคลอี้ก็ได้เล่าให้ฟังว่าเดวิดได้โทรมาหาเธอ และเขาก็ได้เปิดห้องนี้เอาไว้ จากนั้นเราก็ได้มีอะไรกัน ฉันไม่ได้ติดต่อเขาไป แต่เขาเป็นฝ่ายโทรมา แล้วแคทเธอรีนก็ได้นำเงินที่ใส่ซอง เอาไปให้กับโคลอี้ แล้วก็บอกว่าพอได้แล้ว ถ้าเขาโทรมาอีก เธอก็ไม่ต้องรับสายแล้ว แล้วทั้งสองคนก็ได้ออกจากห้องมา ขณะที่รอลิฟต์อยู่ แคทเธอรีนก็ได้ถามโคลอี้ไปว่าเธอใช้น้ำหอมอะไร โคลอี้ก็ตอบว่าเธอใช้แค่โลชั่น จากนั้นเธอก็เอาโลชั่นมาทาที่หลังมือของแคทเธอรีน แคทเธอรีนก็พูดให้โคลอี้ฟังว่า ฉันกับเดวิดเราทำทุกอย่างด้วยกัน เราทนที่จะอยู่ห่างกันไม่ได้ แม้จะแค่ชั่วโมงเดียว เวลาที่ฝ่ายหนึ่งมีนัด อีกคนก็จะนั่งรอข้างนอก เรารักช่วงเวลาแห่งการเฝ้ารอ เพื่อที่สุดแล้วเราจะได้พบหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะได้สัมผัสร่างกายกันและกัน ฉันรักมือของเขา มือที่เคยจับต้องทุกส่วนในร่างกายของฉัน เราเคยเป็นอย่างนั้น แล้วเธอล่ะ เคยรู้สึกอย่างนั้นกับใครบ้างไหม โคลอี้ก็ตอบว่าเคย แล้วเธอก็ยังบอกอีกว่าเดวิดเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ พอได้ยินแบบนั้นแคทเธอรีนก็ลงไปนั่งทรุดกับเก้าอี้ พร้อมกับมีน้ำตาซึมๆออกมา โคลอี้ก็เข้าไปปลอบเธอ เธอจับมือแคทเธอรีนมากุมเอาไว้ แล้วก็จูบไปที่ริมฝีปากของเธอ แคทเธอรีนก็ได้ผงะออกมา แล้วก็บอกว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้ และที่งานแสดงดนตรีของไมเคิลในคืนนั้น แคทเธอรีนกับเดวิดก็ไม่ได้นั่งดูด้วยกัน พอการแสดงของไมเคิลจบลง ผู้ชมก็ปรบมือยกใหญ่ เพราะว่าไมเคิลแสดงได้ดีมาก แล้วแคทเธอรีนกับเดวิดก็เดินมาคุยกัน ขณะที่เดวิดจับมือของแคทเธอรีนอยู่นั้น เขาก็ได้ถามว่าคุณใช้น้ำหอมอะไรเนี่ย แคทเธอรีนก็บอกว่าไม่ใช่น้ำหอมมันเป็นโลชั่น แล้วในตอนนั้นเองก็มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งเข้ามาทักทายเดวิด เดวิดจึงขอตัวไปก่อน นักศึกษาสาวคนนี้ก็คือคนที่เดวิดอยู่ด้วยในวันเกิดของเขา นั่นมันเลยทำให้แคทเธอรีนรู้สึกเศร้าเป็นอย่างมาก เธอเดินออกมาอย่างคนไร้สติ แล้วก็ขึ้นแท็กซี่ตรงไปหาโคลอี้ที่โรงแรมที่เธอทำงานอยู่ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มีอะไรกัน พอถึงเวลากลับบ้าน โคลอี้ก็ได้นั่งแท็กซี่มาส่งแคทเธอรีน ก่อนจะลงจากรถ เธอก็ได้มอบปิ่นปักผมให้กับแคทเธอรีน แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วปิ่นอันนี้มันเป็นของแม่เธอ เธออยากให้แคทเธอรีนเก็บเอาไว้ วันก่อนที่เจอกันในห้องน้ำ เธอตั้งใจทำหล่น เพื่อจะได้มีเรื่องคุยกับแคทเธอรีน แคทเธอรีนจึงได้รับปิ่นปักผมอันนั้นมา พอแคทเธอรีนเข้ามาในบ้าน เธอก็เจอกับเดวิด เดวิดก็ถามว่าใครนั่งรถมาส่ง คุณกำลังนอกใจผมใช่ไหม แคทเธอรีนก็ตอบไปว่า แล้วคุณล่ะ คุณมีใครอยู่หรือเปล่า คุณออกไปนอกบ้านทั้งคืน เจอผู้หญิงคนไหน คุณก็ทำเจ้าชู้ใส่ เดวิดก็เลยตอบไปว่า ผมชอบผู้หญิง ผมชื่นชมความงาม และสติปัญญาของพวกเธอ ไม่ได้แปลว่าผมนอนกับพวกเธอทุกคน แคทเธอรีนก็สวนขึ้นมาว่า คิดว่าฉันรู้สึกยังไงล่ะ เวลาไปห้องทำงานของคุณ แล้วเห็นคุณแชทคุยกับนักศึกษาสาวๆ แล้วทั้งสองคนก็ทะเลาะกันยกใหญ่ ไมเคิลเองก็เห็นเหตุการณ์ที่พ่อแม่ทะเลาะกัน เช้าวันต่อมา ขณะที่แคทเธอรีนกำลังเช็คเมลอยู่ มันก็มีอีเมลฉบับหนึ่งส่งมาจากโคลอี้ แล้วมันก็มีภาพของเธอกับโคลอี้นอนเปลือยกายอยู่ด้วยกันเมื่อคืนนี้ แล้วตอนนั้นเองโคลอี้ก็ได้มาหาแคทเธอรีน แคทเธอรีนก็ถามไปว่าเธอต้องการอะไร เธอต้องการเงินเหรอ ถึงส่งรูปแบบนั้นมา โคลอี้ก็ได้แต่ขอโทษไป แล้วแคทเธอรีนก็บอกว่าเรื่องของเรามันต้องจบลง เรามาไกลสุดได้แค่นี้ แต่โคลอี้บอกว่าฉันยังไม่อยากให้มันจบลง แล้วเธอก็ลุกเดินออกไป จากนั้นโคลอี้ก็ได้ไปหาไมเคิลที่กำลังเล่นฮอกกี้อยู่ และมันก็เหมือนเดิม เธอก็โปรยเสน่ห์ใส่ไมเคิล ตอนนี้ไมเคิลเองก็รู้สึกชอบโคลอี้เหมือนกัน วันต่อมาโคลอี้ก็ได้โทรไปหาแคทเธอรีน แล้วก็บอกว่าเดวิดโทรมาตามตื้อเธอ ทั้งๆที่เธอเลิกติดต่อกับเขาไปแล้ว เดวิดเขาพูดว่าระหว่างเรามันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็ก มันเป็นเรื่องของความรู้สึก แคทเธอรีนเลยบอกไปว่าอีกหนึ่งชั่วโมงให้ไปเจอเธอที่ร้านอาหารร้านเดิม และที่ร้านอาหารแคทเธอรีนก็ได้นัดเดวิดมาด้วย เธอก็บอกกับเดวิดไปว่าเราต้องมาคุยเปิดอกกันแล้วตอนนี้ คุณมีอะไรจะสารภาพกับฉันไหม เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนวันเกิดของคุณ เดวิดก็ตอบไปว่าผมไม่ชอบวันเกิด ไม่อยากใกล้ปีเกษียณเข้าไปอีกหนึ่งปี ผมก็เลยอยู่ที่นั่นต่อ ผมดื่มไปแก้วหนึ่ง แคทเธอรีนก็บอกว่าคุณออกไปดื่มกับนักศึกษาสาวใช่ไหม ฉันเตรียมงานวันเกิดของคุณมาเป็นเดือนๆ แอบโทรหาเพื่อนๆของคุณทุกคนให้มาร่วมงาน แต่คุณดันไปกกกับเด็กนั่น เดวิดก็ตอบว่าผมไม่ได้นอนกับเธอ ผมแค่เกี้ยวเธอ และในตอนนั้นโคลอี้ก็เดินเข้ามาในร้านพอดี เธอตรงมายังแคทเธอรีน แล้วตอนนั้นเดวิดก็หันไปมองเธอ โคลอี้ก็มองมาที่เดวิดเหมือนกัน แคทเธอรีนก็ได้สังเกตสีหน้าของเดวิด นั่นมันทำให้รู้ว่าเดวิดไม่ได้รู้จักโคลอี้เลย นั่นก็แปลว่าเรื่องที่โคลอี้เล่าให้เธอฟัง โคลอี้แต่งขึ้นมาเองทั้งนั้น แล้วโคลอี้ก็รีบเดินออกจากร้านไป ตอนนี้แคทเธอรีนเข้าใจทุกอย่างแล้ว เดวิดก็ถามว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แคทเธอรีนก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้จักเหมือนกัน จากนั้นเดวิดก็ขอตัวกลับไปที่มหาลัยต่อ เพราะว่าเขายังมีงานค้างที่ต้องทำ ขณะที่เดวิดกำลังเรียกรถแท็กซี่ แคทเธอรีนก็ได้วิ่งมาหาเขา แล้วก็บอกว่า ฉันมีเรื่องจะสารภาพเหมือนกัน ฉันบอกก็ได้ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ เธอชื่อโคลอี้ ฉันให้เธอไปยั่วยวนคุณ ฉันอยากจะรู้ว่าคุณจะมีปฏิกิริยายังไง เพราะฉันคิดว่าคุณนอกใจฉันอยู่ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว เธอรับเงินฉันไป แล้วก็โกหกเรื่องได้นอนกับคุณ เธอเล่าทุกรายละเอียด แล้วฉันก็เชื่อเธอ และที่สำคัญ ฉันก็ได้มีอะไรกับเธอเหมือนกัน ฉันขอโทษนะเดวิด จากนั้นทั้งสองคนก็ได้จูบกัน ส่วนโคลอี้ เธอก็ได้เดินออกจากร้านมาด้วยความสิ้นหวัง เพราะตอนนี้แคทเธอรีนคงจะรู้ความจริงแล้ว เธอเดินไปหาไมเคิลซึ่งกำลังซ้อมกีตาร์อยู่ และบอกกับเขาไปว่า เธออยากจะไปเที่ยวบ้านของไมเคิล พอไปถึงที่บ้าน เธอก็บอกให้ไมเคิลช่วยพาเธอเดินดูรอบๆบ้านหน่อย จากนั้นเธอก็บอกว่าอยากจะเห็นห้องนอนของพ่อแม่ของไมเคิล เธอเห็นปิ่นปักผมของแม่เธอ ที่เธอเคยให้กับแคทเธอรีนเอาไว้ วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วเธอก็เรียกไมเคิลให้เข้ามาใกล้ๆ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มีอะไรกัน ด้วยความเหนื่อยล้า ทั้งคู่ก็ได้นอนหลับไป มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่แคทเธอรีนเรียกไมเคิลให้ตื่น พอไมเคิลกับโคลอี้ตื่นขึ้นมา แคทเธอรีนก็บอกว่าให้ไมเคิลออกไปก่อน แม่มีเรื่องจะคุยกับผู้หญิงคนนี้ แล้วโคลอี้ก็บอกขึ้นมาว่า คุณคิดว่าคุณซื้อฉันได้ แล้ววันหนึ่งคุณก็จะจากไปเฉยๆ คิดว่าจะเอาเงินมาฟาดหัวฉัน และไม่ต้องมาสนใจใยดีอีกต่อไป แคทเธอรีนก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกของฉัน โคลอี้ก็สวนกลับมาว่า คุณไม่ใช่เจ้าชีวิตของเขา หรือว่าของฉัน เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อให้คุณชี้นิ้วบงการพวกเรา แคทเธอรีนก็ได้บอกว่า โคลอี้ ฉันขอโทษด้วยจริงๆ ที่ทำให้เธอเข้าใจผิดเรื่องของเรา เดี๋ยวเดวิดก็จะกลับบ้านแล้ว เธอใส่เสื้อผ้าแล้วฉันจะพาเธอไปส่งบ้าน แล้วเราค่อยคุยกันใหม่นะ โคลอี้ก็บอกว่า คุณทำให้ฉันรักคุณ ก่อนจะไป ฉันอยากให้คุณจูบฉัน แล้วทั้งสองคนก็ได้จูบกัน แต่ตอนนั้นเอง ไมเคิลได้แอบดูอยู่ พอแคทเธอรีนเห็นว่าลูกชายกำลังมองมาที่เธอ เธอก็รู้สึกตกใจ เธอจึงได้ผละตัวออกจากโคลอี้ นั่นมันเลยทำให้โคลอี้กระเด็นไปโดนหน้าต่าง แล้วหน้าต่างมันก็ได้หล่นลงไปที่พื้น ส่วนตัวเธอนั้นค้างอยู่ที่ขอบหน้าต่าง พอแคทเธอรีนจะเดินเข้าไปช่วย เธอก็ได้ปล่อยมือจากขอบหน้าต่าง แล้วร่างของเธอก็ลงไปกระแทกพื้น เธอได้เสียชีวิตลง และเมื่อเวลาผ่านไป พวกนักศึกษาของเดวิดได้จบการศึกษาแล้ว ก็ได้กลับมาฉลองกันที่บ้านของเดวิด แคทเธอรีนก็ได้ต้อนรับแขกที่มาที่บ้านของเธอ และในวันนี้เธอก็ได้ใช้ปิ่นปักผมที่โคลอี้เคยให้เธอไว้ แล้วหนังก็จบลงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ